เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาพาราณสียัง,ว,ยงวิหะรติอิสิปะตะเนมิคทาเยตัตระโขภะควาปัญจวัคคิเยภิกขูอามันเตสิเทวมเมภิกขเวอันตาปปัปชิเตนะนะเตวิตพาโยจายังกาเมสุก,กามะสุขันลิกายุโนโยโค ิโนคัมโมโทตโปทุชนะนิโกอนาริโยอนันอนัตสันหิโตโยจายังอตตะกิลมะฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุการณียานะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะวัสังวัตติกะตะมาจัสษาพิขเวมทัทิมาปฏิปาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคคเสรยะถีทางสัมาทิฏฐิสัมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมากรรมโตสัมาอาชีโวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมาสมาธิยักขังอายังโขสาภิขเวมชชิมาปฏิปทาตถาคตเะอะภิสัมพุทธาจกขุกรณียานะกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อทางโขงปานะวิพิขเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชชลาปิทุกขามารนามปิทุกขงังโสกัปะปริเทวะทุกขะโทมะนส,สุป,ปาสาปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกขโ,โกขสัมปิฉังนะละพตัตตตติทุกขงัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอีทางโขงปะณะพิกเวทุกขะสมะสมุทะโยอริยสัจจังยายังตันหาโอโนภะวิกานันทิราคะสหคตาตันตระตันตราพินันทินีเสยยะถีทางกาตมะตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหา อิทางโขงปะณะพิกขเวทุกขนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเศะวิราคะนิโรโทรจาโคปตินิสสโคมุตติอานารโยอีทางโขงปะณะพิกเวทุกขะนิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอริอายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามโมสาัมมาสติสัมมาสามาธิอิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสสุตเวธรรมมุเสจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคนิป บานิทางทุกขังอริยะสัจจังปรลินเย,ยยยันติเมพิกเวปุเพอานุนุสสุต,ตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยา,างังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปานิทางทุกขังอริยะสัจจัง ริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิช,ชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทางทุกขะสมัมมสะมุหทะโยอริยะสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุตเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิช,ชา,อ, hoop, ชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปณิทางทุกขะสะมุทโยอริยะสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวปุเพอ,อนันุสุตรเตสุตรธรรมสุจักขุ้งอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขะสะมุทโยอริยสัจจัง นันติเมพิขเวปุเพอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิ่ทางทุกขนิโรโทอริยาสัจจันติเมพิขเวปุเพอานันุุอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปานิทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัฉิกาตับพันติเมพิกเวปุเพอานันตุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัฉิกะตัปันติเมพิกขเวปุเพออนันตุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาธอุทปาธิอาโลโก อุทปาธิอิทังทุกขะนิโรธาคาไม่นีปฏิปทาอริยะสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาณาอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปานิทังทุกขะนิโรธาคาไม่นีปฏิปทาอริยะสัจจพเวตพันติเมพิขเวปุเพอนันุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาณาุทปาธิปัญญา อุทปาทิวิชชาวทปาทิอาโลโกทปาธิตังโขปนิทางทุกขะนิโรธะพระมินีปฏิปทาอาริยสัจจภาวิตันติเมพิขเวปุเพอน,นุสสตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังทปาธ,าธ,ปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาวทปาทิอาโลโกทปาทิยาวจีวันจะเมพิขเวอิเมสุตะจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทากะสาการังยถาภูตังยานทัศนังณนะสุวิสุวิสุทังอโหสินเนวะตาวาหังพิกขเวสัเทวเกโลเกสมารเกสัพรมเกสัสมาณะพราหมนิยาปชายะสัเทวมนุษสายะอนุตตรังสาัมมาสัมโพธิงอภิสัม พุทโธปจังยาสิงยะโตจะโขเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยถาภูตังยานาทสนังวิสุสุวิสุทงังอโหสิอาถาหังพิกเวสะเทวเกโลเกสะมารเะเกสัพพมะเก สัสะมณะพรรมมะนิยาปัจญาะสะัทเทวมนุษายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจะปณะ,ะเมทสันังอุป,ปะอทะปาติอากุมปาเมววิมุตติอาญาันมันติมาชาตินัตถานิปุนับทะโวติ อิทามะโวจะพักวาอัตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุพักวะโตภาสิตังอะอภินันทุงอีมัสมินมินจะปนะเวยะเวยาการณสมิงพัญญามาเนอายัสมันโตโกนทันยัสสะวิรชังวีตมะลัง ธรรมะจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุทะสมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภคกขวตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธรรมระสัทธรรมนุสสาเวสุงเอตัมภคกขวตาภารานสิยังอิสิปเตนะมิฆาเยอนุตรังธรรมจักเกธรรมจักกัง ปวัตติตังอปติวัตติยังสมณนนะนะวาวาพรามณีนวาเทวะนะวาวามเลนวาวาพรามุนาวาเกนติวาโลกัสมินติภูมิมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตรมนุสสาเวสุงตาวติงสาเทวานางสัตว in ์ทางสุตวายามาเทวาสัตมนุสสาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตมนุสสาเวสุงตุสิตานางเทวนางสัตว์ทางสุตวานิมานารตีเทวาสัตมนุสสาเวสุงนิมานารตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปรณิมิตะสวัติ สะวะัวะตดีเทวาสัทมนุสสาวสูงปารณิมิตสัสวะสะวัตีนางเทวาสัตธังสุตวาพรามะกายิกาเทวาสัทมนุสสาวสูงเอตัมภักขวตาภารณสียังอิติปะตะเนมิฆาทาเยอ,อนุตตะังธรรมจักกังปวัตติตังอปติ วัตติยังสมะเนนะวาพรามะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรามุนาวาเกนณจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมะเตนะ,ม,ะตนะมุหุดเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตโทอัพพุกคัชคัชิ อายันจทะทัศส,ะสะหัสศีโลกธทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจะโอลาโลโอกาโสโอโลเกปาตุระโหสิอาทิกมเมตรวเทวานางังเทวานุภาวังอ,อ,วอัทโขภคะวา,าอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวะตะัตโกโกทันโยัญญาสิวั ะโกโพโกนทันโยติอิติหิหังยาอายัสมะโตโกนทันยัสสะอัญญาโกนทันโยเตวะนามังอโหสีติ